สวัสดีครับ กลับมาพบกับอีสานฮักถิ่นอีกแล้วนะครับเนาะ เว้นจากการมาใส่เบ็ดจามมือสองมือนะครับ ช่วงนี้ว่างแล้ว ออกมาหาใส่เบ็ดนี่แหละครับ ไม้เก่านี่แหละครับ ลำพันชาด ทางจังหวัดกาฬสินธุ์ไปเลยครับอำเภอสามไส้ ส่วนทีมงานออกมา <coughs> อันนี้หกโมงแลงกันได้ครับเนี่ยจะเว้นบ้านตกดินเยอะ ปลากระบอนดีอยู่ สภาพไม้ครับ หาใส่น้ำขังตะฟังไปสิล่ะ เมื่อนี้เขาจะก็บ่ค่อยออกมาแพร่บ่นะเฮ้ยเขาจะออกมาคำบ่เฮ้ย
อืมอยู่
ฮะ มาครับพานเอ็มผู้เดิมนะครับ
ครับ
เพลงนี้ก็มือเดิน คือมายามเบ็ดสวยได้ก็
แต่งเบอร์ครับ
<laughs> หลงว่าซั่นว่ามันจะคว้างบ่ได้ใส่เบ็ดลืมข้าวตื่นมายังบ่มาอีกเสืออยู่ ลืมข้าวว่าใส่เบ็ดไว้ <coughs> เงียก็เป็นเงียหัวก็เก่าเลยนะครับ ลูกออด กับเบ็ดพุ่นละ สามสิบหลังแต่ว่าใส่แต่ละเทือนี่ เบิดเศร้าหลังเบิดหมองใส่ก่อน ได้ทีละเศร้าหลัง เอาคำนะครับเดี๋ยวไป เลาะหาใส่เบ็ดได้ข้าวก่อน โอ้แต่ว่าปลากระหาวอยู่เด้ มาแรงหมดแล้วครับเดี๋ยวสิพามายามพร้อมกัน
โอ้มีถึงเทิงเหรอมึง
หืม
มีกินเทิงเหรอมึง
มาครับวันนี้มาเบิ่งบรรยากาศ ยามเบ็ดตอนแรงครับตอนนี้ประมาณสองทุ่มห้าสิบเกือบสามทุ่มนะครับ ทีมงานว่า
นั่น
เฮ้ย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  ใส่ได้ปะล่ะ
เอามือลุ้นมึง ไหน
ใส่ได้ปะล่ะได้ยีดอกไม่มีปัญหาดอกเสมอ
คู่คู่เจ้าที่กัน
มีดรุดมือตกใส่ล่ะ โอ้ยลืมหมดเนี่ยว่าเส้นบายจะทีกันเนาะเหมือนเนาะ
ไว้ก่อนนะครับ
เห็น
หลังแรกเรียกมัน
อาการนะครับของทีมงานเพิ่นมันตลอดดอกหลังแรก มาแล้วครับ หลังแรกกับมันเลย
ได้เยอะโตยนะย่ำแรง
อืม ใส่ซับไว้ถือเสือว่าหลังเดียว
เสียดาย
แน่นอนลีว่ะ
ไม่ได้กินเลย
หึ หึ
เดี๋ยวซิ่งปึ้ง เงี่ยง
ใส่ไปทางผลเวลาหลังครับแต่ว่านิ่งเด้ หนึ่งสองสาม นิ่งเบิดสุดหลังเลยทีมงานเพิ่นมาใส่ซับไว้หมองนี่ข้างๆอันนี้ถือเสือนะเว้ย
เงี่ยหวานอะไร
<laughs> มันหวานบ่
เออ
เอา ไปครับไปรุ่นมาเลยเดี๋ยวไปเอา ปุกเงียก่อนถังเงีย ไปต่อครับทีมงานพรานเอกมันแยกทางไว้แล้วทางหุ่น ไปคนละฝั่งทาง มือใส่เบ็ดวัดความหมานกันเลยว่าซั่น ผู้ใดสิหมานก็กัน อยู่ทาง นี่มันก็เงียบแต่เนาะมือ ไม่มีวี่แววเลย เช็คมันก็ได้หล่อนบ่ บ่หล่อนครับยัง ลอยน้ำมันเก่าอยู่ โอ้ย คือมันว่ามือ มือนี้ใส่เบ็ดหลายอยู่ครับประมาณสามสิบหลังอือแม่นแล้วครับบัดนี้ คือแล้วคือแล้ว ดึงเบ็ดงบงบอยู่ แม่นแล้วแม่นแล้วบัดนี้ ปลากดหรือปลาตอง โอ้เสียบไว้แน่นแท้ โอ้ปลากดครับตัวงามตัวงาม ตัวแรกมาแล้วครับผม โอ้ยานรุดอีกอยู่ มาแล้วครับตัวแรกแหกมัน สู่กับพานเอ็มได้แล้วบัดนี้พูดตัวแล้วเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บเรียบร้อยครับตัวแรก มันจะตัวเดียวบ่มือนี้ ไปลุ้นน้ำกันต่อครับคุณนะ โอ้หลังคุณเนี่ยมีอาการเลยครับบัดนี้ อึ๊บโอ้มุดของยาก ยามตอนนี้ขึ้นทุลักทุเลพอสมควรครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ อืม มึงแอคชั่นดึงเบ็ดเอ๊ะ สึกแบบนี้พวกคุณเลยครับ เป็นปลาเอียงปลากดหรือปลาเอียง เหมือนกัน โอ้ เสียบแหนนครับปลากด อึ๊บ มาแล้วครับตัวที่สอง โอเคเก็บก่อนครับ ไปต่อเลยครับยาม สีเบิดละเหลือหาหลังสุดท้าย ในป่าสองตัวครับ หลังนี้กะบอมีอาการ แต่ว่าหลังข้างหน้ามีอาการแล้วก็ยัง ตีงคอยแท้ อ๋อน่าจะเป็น ปลากดหน่อยครับตัวที่สามครับ อึ๊บ ไม่ตัวหน่อยแต่วันปลากระแยงหน่อยมานี่ นี่ครับตัวที่สามเราเก็บกัน มาสรุปผลงานครับบัดนี้
เต็มทุกอย่างเลยนะ
กับทีมงาน ปลาคนผมได้สามตัวครับ
หนึ่ง เอียง
ปลากดสองปลากระแง่งตัวหนึ่ง
<laughs>
<laughs> พลาดเดียมแดงตัวหรอ ได้สองตัวคือกันปลากระแง่งมาสั่น
สอง
คือยามดุนแท้สั่น
ท้ายเงี้ย
ทายเงี้ยบ่ทายสุหลังเลยบ่
ตาเนี่ย
ตายบ่ อืม เอา
ถือว่าเลย
สรุปผลงานตอนขึ้นครับได้หาตัว ได้สามพันเอ็มได้สอง ไปถือว่า แล้วแรงนี่ดอกสั้นนี่ก็ได้
สบายเกิน
ครับเข้าบ้านครับอื่นเสาร์จะมาลุ้นน้ำกันไหม ที่ได้ยักตัวบ่ มาเบิ่งบรรยากาศยามเบ็ดตอนเช้าเลยครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งครับ อากาศดีครับอิลิ น้ำ แถว บ้านนอก ต่างจังหวัดทั้งสี่ตอนเช้าเนี่ยอากาศดีแห้งครับ อืม ใส่นอหลังแหลกมาเนี่ย เป็นเงียบๆแต่นอครับมาเนี่ย หลังแรกโอ้ หลังแรกมีอาการไหมครับ หลังแรกเรามีอาการเลย ปลายังปลาตองหรือปลากด โอ้เสียบไว้ แน่นครับแท้ อืมปลากดดีครับ ใส่งามเลย นี่ครับมาละตัวแรกของเสานี้ครับ เก็บ เสร็จเรียบร้อยครับตัวแรกมาแล้ว หลังนี้เป็นของ พานเอ็มครับเป็นของทีมงานนะ เมื่อกี้เห็นมันดินเบ็ดนิ่งๆมันก็ดินแห้งเลย ปลาเอียงนายกกันนะ โอ้เป็นปลาตองครับ ตองไก่ ใส่ประมาณโล ไปต่อครับ ใส่เบ็ดหลายอยู่ได้ครับมันเดี๋ยวประมาณสามสิบหลัง หลังพุ่นก็จะคือครับ จมน้ำ บึ๊บบึ๊บบึ๊บอยู่ <coughs> จะวางของ น่าสิบ่ตัวใหญ่ครับเพราะว่า ถ้าดึงเบ็ดบ่แห้งไปได้ ปลายังเป็นปลาตองบ่คือปลากด โอ้โหโอ้โหดึงแห้งเลย เห็นหนวด น่าจะเป็นปลากดเห็นหนวดนะ ตัวซ้ำกันบ่ ซ้ำกันครับซ้ำกัน อืม ตัวซ้ำกันเลยครับ ตัวที่สองมาแล้ว อึ๊บ นี่ครับ ใส่งามๆประมาณสามขีด โอเคครับเราเก็บกันตัวที่สอง ของเสานี่ เก็บตัวที่สองเรียบร้อยครับ หลังนั้นก็มีอาการละ จะเบิ่งกันนะว่าปลายัง ปรากฏเลยครับแต่ว่าดึงบ่แห้งตัวน้อย จนเบ็ดจน เสือกเอ็นจังหมดละ อืมมาแล้วครับตัวที่สาม อึ๊บโอ้เสียบไม่แน่นครับ ซ้ำกันเลยครับมาหน่อย ตัวที่สามครับซ้ำกันเลยครับไม่ได้ใส่เดียวกันเศร้านี่ ใส่เดียวกันเลย ปลดเจ้าบากัน ยามเบ็ดมาถึงมอง สุดท้ายเลยครับฮอดหมองสุดท้ายละช่วงหาหลังสุดท้าย ได้ปลาสามตัวแล้วครับในบ้านนี้ มีวีแววมาจะถืออีกอยู่ แต่ว่า หลังนี่มันเป็นจมๆนะ ได้สิย่างมาเบิ่งก่อน แม่นบ่คือยัง ขาดไปแล้วบ่ แต่ว่าขึ้นนิ่งเลย โอ้ขาดแล้วนี่ หลุดแล้วครับ ขั้นเบ็ดเปียกเบิด จังครับ คือหลุดว่ะ เอ้าเบิดเลยครับเบ็ดเศร้านี่ สรุปผลงานก็คือได้ เศร้านี่ก็ได้ปลา สามตัวแล้วครับ นี่ครับ ปรากฏสามตัวครับสำหรับเสาร์นี่แต่ว่าทีมงานพรานเอ็มยังไม่ทันออกมาอยู่คือเก่าเลยครับเรา ออกมาสวยๆจักหน่อยเอาโอเคครับคลิปนี้ กลับเข้าบ้านกัน คลิปหน้าสิไปหาอีหยังอีกอะ เลยทายเบิ่งไหมนะครับ มีเขาเจ้าตึกแหผมเลยแต่เสาขี่เรือตึกแหสวัสดีครับ